ตัวนี้นะ
ครับ
โอ้สาธุสาธุเท่าไหร่นะ
27
27 ปี โอเคสาบานเลยนะ
ใส่ไม่ใช่
ตัวแม่ก็มาประจำเลยนะ ทำบุญ ที่เขียนชื่อนี่อะไรกิติชัย กิติชัย กิติชัยโสภนาเขาเขียน
นี่ครับมีชื่ออยู่ครับ
นะ
ชื่อเพิ่นสองคนนะมีอยู่ครับ
พ่อเขาคน วิภาดา
กับพี่พาดา
กิตติชัยกับวิภาดา
ที่บ่มีที่บ่เห็นแต่ชื่อลูกเพิ่นครับ
โสภนาวิภาดา ใช่ไหม คิดให้พ่อหน่อย ท่านอะไรท่านเป็น ท่านเป็นอะไร ท่านเป็นอะไร
ลูกเพิ่น ครับอันแรกนะครับ
วันนี้คุณโยมกิติชัยโสพันนาคุณโยมวิภาดาโสพันนาได้มาเป็นครอบครัวเลย ในโอกาสที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของ คุณโยมภวินท์ คำเจริญอายุ 27 ปี มาทำบุญกับสะพานบุญ อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรนะ
กิติภาโสพนา
นั่นนะ
กิติภาค่ะ
กิติภา กิติภาพกิติภา
กิติภาค่ะ
กิติภาโสพันนา วันนี้มาทำบุญเป็นครอบครัวเลย ประจำวันที่ 7 เดือนสิงหาคม 2566 อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่หินแปลงจงปกปักรักษา คุณโยมภวินท์ คำเจริญขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกวิภาราตรีกาลทุกเมื่อเทอ ในโอกาสคล้ายวันเกิดนะขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่หินแปลงนะปกปักรักษาคุ้มครองขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญจากอายุ 27 ปีก็ขอให้ได้ 92 ปีเลยนะ คำคูณคำคูณอยู่เย็นเป็นสุขสาธุ พร้อมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคุณพ่อกิตชัยคุณโยมวิภาดาโสพันนานะ โสพันนาแปลว่าเจริญ <laughs> โสสาธุตัวน้ำนะคุณพ่อกับคุณลูกนะมีน้ำพร้อมอยู่
ค่ะ
ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรมติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังบัจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
โย วิวัช
ชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ สาธุ คำคูณ